เรื่องของรถไฟบ้าง
เนี่ย
สถานการณ์ตอนนี้เห็นบอกว่ากลับมาเดินรถได้ตามปกติแล้วใช่ไหมฮะ
อย่างที่บอกว่าที่สายเหนือนี่เขาต้องระงับการวิ่งรถไปเพราะว่าเกิดเหตุนะคะก็น้ำไหลเซาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดินทางไม่ได้แต่ล่าสุดครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นข่าวดีนะฮะรถไฟสายเหนือครับตอนนี้กลับมาเดินรถได้ตามปกติ และก็พร้อมฮะที่จะอำนวยความสะดวกนะฮะเรื่องราวของการเดินทางกับพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูฝนครับซึ่งเรื่องนี้ฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของการรถไฟติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะในพื้นที่ภาคเหนือดูแลการเดินทางของพี่น้องประชาชนล่าสุดนี่ระดับน้ำในบริเวณสถานีรถไฟเชียงใหม่ลดระดับลงแล้ว
ลดแล้วค่ะ
แล้วก็สามารถกลับมาเปิดให้เดินทางได้ตามปกติได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อ 28 กันยายนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะก็ระหว่างนี้นะคะก็ได้กำชับให้การรถไฟเนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องและอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้ประชาชนอย่างเต็มที่และปลอดภัยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงเผชิญน้ำท่วมนะคะก็ได้มีให้จัดเตรียมรถโดยสารเพื่อรองรับสำหรับขนถ่ายประชาชนให้เพียงพอตลอดจนจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่นะคะและอุปกรณ์เครื่องจักรให้พร้อมปฏิบัติงานในเหตุฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีเลยนะคะโดยด้านนายวิริศ อัมรปานนะคะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านได้บอกว่าหลังจากระดับน้ำในเขตย่านสถานีเชียงใหม่ลดลงแล้วเนี่ยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยค่ะทั้งภายในสถานีและเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีเชียงใหม่สารภีนะคะก็ได้พบว่าทางรถไฟไม่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมแต่อย่างใดสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งทำความสะอาดและจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสถานีให้พร้อมบริการนะคะทำให้ตอนนี้นะคะสถานีเชียงใหม่และขบวนรถไฟสายเหนือทุกขบวนพร้อมกับมาให้บริการพี่น้องประชาชนได้
ครับ ครับ
100% อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่นะครับก็
สามารถจองตั๋วได้ละ
จองตั๋วได้แล้วนะฮะก็ใครที่เตรียมตัวนะครับบางคนบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเริ่มคลี่คลายบางคนก็อาจจะเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะก็อาจจะต้องเดินทางกันตอนนี้ก็เน้นย้ำกันว่ารถไฟสายเหนือก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะครับพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางนะฮะก็ต้องมีการสำรองล่วงหน้าก่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกในการเดินทางนะครับ